กับอีกชิ้นหนึ่งว้าว สีสวยค่ะ นี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวปั้นแป้ง Channel นะคะ วันนี้พี่แขกมีเมนูบ้าบิ่นนะคะ มาฝากทุกคนค่ะนี่ค่ะ วันนี้ก็จะทำทั้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวขาวนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเหนียวดำค่ะทุกคน ใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างนะคะ แค่นี้ก็สามารถทำบ้าบิ่นอร่อยๆทานเองได้ที่บ้านแล้วนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยนะคะ วัตถุดิบที่เราใช้ทำบ้าบิ่นวันนี้นะคะ ก็จะมีมะพร้าวทึนทึกนะคะ ขูดนะคะ ขูดขาวแบบนี้ค่ะ 500 กรัมค่ะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ 200 กรัม แล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ 100 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 100 กรัม ถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำตาลทรายอย่างเดียวได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแป้งมันค่ะ แป้งมันใช้ 30 กรัมนะคะ แล้วก็มีเกลือป่นค่ะ 1 ช้อนชานะคะ เป็น 1 ช้อนโยเกิร์ตแบบนี้นะคะทุกคน เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ ก็เดี๋ยวเราเทมะพร้าวใส่อ่างผสมเลยค่ะ มะพร้าวนี่เราสั่งที่ร้านขูดได้เลยนะคะ เอาแบบขูดขาวนะคะ หรือถ้าไม่มีจริงๆจะขูดเองก็ แบบปกติได้ค่ะ ที่ว่าติดสีกะลานิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็ผสมแป้งนะคะ แป้งข้าวเหนียวลงไปก่อนนะคะ เทไปประมาณครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราก็ขยำค่ะ แล้วก็เทส่วนที่เหลือลงไปเลยนะคะ แล้วก็เทแป้งมันลงไปนะคะ ไม่มีแป้งมันก็ไม่ใส่ก็ได้นะ เราก็เพิ่มแป้งข้าวเหนียวไปแทนแป้งมันนี้ได้เลยค่ะ ก็ แล้วก็ขยำแล้วแบบบี้ๆหน่อยนะคะ เพราะว่า น้ำกะทิเนี่ยเขาก็จะได้ออกมา เพิ่มความมันนะคะ พอเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยว จะผสมละลายน้ำตาลลงในน้ำเปล่าก่อนนะคะ น้ำตาลเกลือ เกลือเทลงไปในน้ำเลยค่ะ แล้วก็ส่วนของน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลปี๊บ ละลายลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ หรือจะใส่ผสมไปเลยก็ได้นะคะ ค่ะ ละลายส่วนผสมของ น้ำตาลนะคะ กับน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็เกลือ เราจะได้ ลดระยะเวลาในการผสมนะคะ ตอนนี้น้ำตาลก็ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเทลงไปในส่วนผสมแป้งแล้วก็มะพร้าวเลยนะคะ แล้วก็ผสมนะคะ แล้วก็บีบนะคะ ทำง่ายมากๆค่ะเมนูนี้ เดี๋ยววันนี้ก็จะจี่ในกระทะเทฟลอนนะคะ เผื่อเพื่อนๆทำขายนะคะ ใส่กล่องขายอะไรเงี้ยค่ะ ไปขายตลาด เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่จะสามารถเพิ่มรายได้ให้เราได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจี่ในกระทะเทฟลอนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำบ้าบิ่นเลยนะคะ เราตั้งไฟนะคะ แล้วก็เทน้ำมันค่ะ เทน้ำมันเล็กน้อย ทิ้งน้ำมันให้ทั่วๆเลยนะคะ แล้วก็มีพิมพ์ก็ใส่พิมพ์ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะทุกคน ตอนนี้กระทะร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาหยอดกันเลย ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ตอนนี้ก็หยอดเต็มกระทะแล้วค่ะ เดี๋ยวรอเขาสุกสักครู่นะคะ ว้าว สวยงาม กับอีกชิ้นหนึ่ง ว้าว สีสวยค่ะ นี่ พิมพ์นี้ก็สามารถซื้อได้ ตลาดนัดก็มีนะคะทุกคน แพ็คหนึ่งน่าจะอยู่ที่ประมาณ 30 บาทนะคะ มี 4 ค่ะ มี 4 อัน ถ้าไม่มีพิมพ์ก็ ไม่ต้องใช้นะคะ ใช้ช้อนหยอดธรรมดาเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวรอตอนสุกนะคะ ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ นี่สีสันสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราลองเอาออกจากพิมพ์กันนะคะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ มาใกล้ๆได้ไหม ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ 1 กระทะค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ กับบ้าบิ่นข้าวเหนียวดำนะคะ ก็ใช้กระมังอันเดิมเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่แขกทำต่อเลยนะคะ ก็ใช้กระมังอันเดิมเมื่อสักครู่นี้ค่ะ มะพร้าวนะคะ มะพร้าวทึนทึกขูดนะคะ 500 กรัมค่ะ เหมือนเดิมเหมือนสูตรข้าวเหนียว เหมือนสูตรแป้งข้าวเหนียวขาวปกติเลยนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นแป้งข้าวเหนียวดำค่ะ อันนี้แป้งข้าวเหนียวดำพี่แขกก็ จะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวดำนะคะ 150 แล้วก็เป็นแป้งข้าวเหนียวขาว 50 นะคะ เทลงไปเลยค่ะ ก็จะ ถ้าใช้แป้งข้าวเหนียวดำล้วนๆเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าพี่แขกไม่อยากให้สีดำเกินไปนะคะ พี่แขกก็จะเป็นผสมแป้งข้าวเหนียวขาวไป 50 กรัมนะคะ เข้ากันนะคะ สักเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยแป้งมันค่ะ 30 กรัม จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ พี่แขกอยากให้เนื้อแป้งออกมาเนี่ยเหนียวแล้วก็มีความใสนิดหน่อยนะคะ ก็จะผสมเป็นแป้งมันลงไปค่ะ เสร็จแล้วเรามาผสมน้ำตาลกับน้ำนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ น้ำตาลเท่าเดิมเลยนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ตอนนี้ก็ละลายน้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขยำส่วนของมะพร้าวแล้วก็แป้งนะคะ ขยำเลย ขยำแค่พอเข้ากันนะคะ เราก็จะใส่ส่วนของน้ำแล้วก็น้ำตาลที่เราละลายนะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็บี้นะคะ คล้ายๆเหมือนเราคั้นกะทินะคะ บี้เพื่อที่ ความมันของกะทิเนี่ยเขาจะออกมานะคะ ขยำ ขยำ การที่พี่แขกละลายน้ำตาลเกลือนะคะกับน้ำก่อนเนี่ย เพื่อที่ว่าเวลาเราผสมเนี่ย เราจะได้ไม่ต้อง ขยำมากนะคะ หรือว่าผสมนานค่ะ เพราะว่าส่วนผสมต่างๆเนี่ยเขาละลายเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปจี่ในกระทะเทฟลอนเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้กระทะร้อนแล้วนะคะ ก็ หยอดเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็รอข้าวเหลืองนะคะ แล้วก็กลับกันค่ะ โอ้ย ไฟแรงไป
พี่แขกก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ พี่แขกขอขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอให้โชคดีร่ำรวยทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ